ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่อยากจะแนะนำนะครับนั่นก็คือปุ๋ยไฮเฟอร์คอป ปุ๋ยไฮเฟอร์คอปตาราชสีห์คำรามจากบริษัทราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์จำกัดซึ่งก็จะเป็นปุ๋ยที่ นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีโดยในส่วนของ หลักการสำคัญก็คือ สูตรบำรุงผลก็จะเป็น 15 5 20 หรือ 12 12 17 ในส่วนของ คุณสมบัติพิเศษนั้นก็ บริษัทราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์นะครับก็จะใช้แม่ปุ๋ยเกรดพรีเมียมและก็มีไม่มีฟิลเลอร์ละลายน้ำดีไม่มีกากตกค้าง pH เหมาะสมต่อพืชอุดมไปด้วยซัลเฟตที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของทุเรียน โดยเฉพาะในส่วนของ ตัวที่ใช้กับทุเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็น 15 3 3 8 24 24 แล้วก็ 12 12 17 นะครับอันนี้ก็คือแนะนำซึ่งท่านที่สนใจปุ๋ยราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์หรือปุ๋ยไฮเฟอร์คอปก็สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและก็ชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตสารกำจัดเพลี้ยไฟหนอนชอนใบในมังคุดทุเรียนและไม้ผลทุกชนิดปัญหาลูกลายในมังคุดทุเรียนหนามติดจะหมดไปถ้าใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตอัตราการใช้น้อยพลังแรงเต็มสูตรเต็มประสิทธิภาพกำจัดเพลี้ยไฟได้อย่างเด็ดขาดมังคุดผิวมันทุเรียนผลสวยผลผลิตขายได้ราคาเพราะใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัสสัญลักษณ์ตราธงลูกโลก
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปาก คุณภาพ ติดใจ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก UPL เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน 3 พลังบวก 12 6 24 ปุ๋ยไนเตรตซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนัก สีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร 12 6 24 ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท็อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก DF ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบินนวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยี ป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียมไตรเด็ก DF สารแมนโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยี อนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็ว ไม่ฟุ้งกระจาย เพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืช ในอัตราการใช้เอวิโต้100 ซีซีบวกไตรเด็ก DF 200 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่ว หรือใช้เอวิโต้100 ซีซีบวกไตรเด็ก DF 200 กรัม ผสมน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วต้น นอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่าแล้ว ยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้ง และโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วย สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ขณะนี้มีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพลี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออน เพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยหนอนผีเสื้อและแมลงอื่นๆได้หลายชนิดโตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ตกค้างสั้นเพียง 15 วัน จึงพ่นได้ทุกระยะการเจริญเติบโต ใช้โตกุไทออนที่อัตรา 200 ถึง 300 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาดโตกุไทออน สินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท UPL ประเทศไทยจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็มาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับว่าหมอทุเรียน ปีการผลิตหน้าเนี่ยทุเรียน เราควรจะวางแผนการผลิตอย่างไร มันจะเหมือนกับในปีที่ผ่านมาหรือไม่หรือว่ามันเป็นอิทธิพลของภาวะลานีญาอากาศจะเปลี่ยนแปลงทุเรียนจะออกเป็นปกติดีออกเร็วหรือออกช้า เรื่องนี้ก็ต้องนำเรียนนะครับว่า สิ่งที่เราจะนำมาเสนอเป็นข้อมูลเป็นแนวทางในการตอบเพื่อพี่น้องเกษตรกรจะได้นำเอาข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการพิจารณานะ เราคงไม่ใช่เป็นเรื่องของการ กำหนดแนวทางการปฏิบัติแต่เป็นการคาดการณ์หรือการพยากรณ์ โดยการพยากรณ์นั้น เราใช้องค์ประกอบจากด้านวิทยาศาสตร์ ด้านโหราศาสตร์และความรู้ในด้านของประสบการณ์จากทุเรียนมารวมเป็นภาพแล้วก็เป็นแนวทางที่ จะให้พี่น้องเกษตรกรท่านได้เห็นภาพเพื่อนำไปประกอบการพิจารณา ถ้าเราจะพูดถึงในด้านวิทยาศาสตร์ พี่น้องเกษตรกรก็ได้ทราบข่าวแล้วนะครับว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป คือข่าวสารเนี่ยมันอาจจะสับสนกันมากเพราะทุกวันนี้ข่าวสารมีมากมายหลากหลายแต่ก็พอประเมินสรุปได้ว่าอิทธิพลของภาวะฝนตก ความชื้นสูงคือลานีญาเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปและก็จะเป็นเช่นนี้ไปอีกประมาณ2ปี นี่เป็นในส่วนของสิ่งที่เรา พอจะสรุปจากด้านวิทยาศาสตร์ แต่ถามว่าไอ้คำว่าลานีญาเนี่ยมันจะถึงขนาดฝนตกน้ำท่วมไหมคงไม่ใช่ครับแต่เป็นสภาวะคือฝนตกกระจายมีฝนตกมากมีความชื้นสูง อันนี้คือด้านวิทยาศาสตร์ เป็นเช่นนี้ต่อไป2ปีก็คือปี 2567 เริ่มเข้าเดือนพฤษภาก็ไปปี 68 ไปปี 69 หลังจากนั้นก็จะกลับเข้าสู่สภาวะร้อนแห้งแล้งเป็นเอลนีโญต่อไปดังนั้นคำตอบที่พอจะสรุปได้ว่าในปลายฤดูการผลิตภาคตะวันออกเราปีนี้เนี่ยช่วงตุลาพฤศจิกาธันวามกราก็ยังมีฝนตกยังมีความชื้น เพราะไม้ผลของภาคตะวันออกเราเป็นไม้ผลเมืองร้อนชื้น อันนี้คือด้านวิทยาศาสตร์ เรามาดูในด้านของโหราศาสตร์ คำทำนายของนาง สงกรานต์ปีนี้ได้บอกไว้ว่า เรามาดูในด้านของโหราศาสตร์นะครับกับนางสงกรานต์ปี 2567 ก็มีนามว่านางมโหธรเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอก สามหาวก็คือผักตบชวา มีอาภรณ์แก้วนิรัตน์มีภัตตาหารเป็นเนื้อทรายพระหัตถ์ขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูลเสด็จนอนลืมตาเหนือ หลังมยุราก็คือนกยูงเป็นพาหนะ อันนี้ก็คือ ในส่วนของ การพยากรณ์ของนางสงกรานต์ แต่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรนะครับผมก็คงจะนำเรียนต่อว่าเกณฑ์พิรุณศาสตร์ก็หมายถึงในเรื่องของเกี่ยวกับน้ำปีนี้นะครับหรือการพยากรณ์บอกว่าปีนี้วันอังคารเป็นอธิบดี ฝนจะบันดาลฝนตกประมาณ300หา ก็คือน้อย ตกในจักรวาล120หา ตกในป่าหิมพานต์90หา ตกในมหาสมุทร60หาและที่สำคัญครับตกในโลกมนุษย์30หา ซึ่งถือว่าน้อยทีเดียวนะครับในด้านของ เกณฑ์ต่อมาเขาบอกว่าเกณฑ์ธาราธิคุณคือตกราศีตุล เป็นธาตุลม ก็คือหมายความว่าจะมีลมพายุนะครับ ในส่วนของเกณฑ์นาคที่จะทำการปล่อยน้ำในปีนี้นะครับก็จะเป็นนาคทั้งหมด7ตัว ในด้านของ น้ำ มีพอประมาณ พายุจะอาจจะมีการจัดแล้วก็มีความรุนแรง โดยสรุปก็คือน้ำน้อยฝนแรงคือดูได้จากอะไรครับดูได้จากในส่วนของฝนที่ตกในโลกมนุษย์แค่30 หา ในส่วนของ ต่อมา คือ สิ่งที่ผมพยายามจะให้เห็นภาพในด้านของโหราศาสตร์ก็คือนาคที่ปล่อยน้ำเนี่ย7ตัว หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าในปีการฤดูการผลิตหน้าเนี่ย มันจะเป็นประเด็นคือฝนตกน้อยแต่ตกพร่ำเพรื่อตกยาวนานปกติแล้วฝนจะหมดปลายตุลาต้นพฤศจิกาก็คงไม่ใช่ครับมันจะต้องตกไปเรื่อยๆพฤศจิกาธันวามกรา เพราะนาคที่ปล่อยน้ำเนี่ยมีจำนวนตัวถึง7ตัวบางปีมีนาค5ตัวเนี่ยยังปล่อยถึงเดือนมกราคม เพราะฉะนั้น ประเด็นก็คือฝนจะตกยืดเยื้อในช่วงท้ายฤดู มีผลกระทบอะไรกับเราชาวสวนนั่นหมายความว่าการวางแผนการผลิตของทุเรียนที่ได้สอบถามมา จะเป็นในลักษณะว่าปลายฤดู ออกดอกช้าออกดอกน้อยแตกใบอ่อนมากแล้วก็ จะกลายเป็น ลักษณะเหมือนกับในปีที่ผ่านมานั่นเอง นะครับว่าในด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือปริมาณฝนตกกระจายฝนตกทำต่อเนื่องเป็นอิทธิพลของลานีญา แต่ถ้ามาดูในด้านของ โหราศาสตร์ ก็บอกไว้ว่าปีนี้น้ำน้อย ฝนตกกระจาย จะมีสภาวะภัยแล้งเรื่องไอ้การบ้านการเมืองนั้นอย่าไปฟังครับมันเป็นเรื่องของการเกี่ยวข้องกับ การพยากรณ์เอาเฉพาะด้านการเกษตร ซึ่งผมอยากจะเน้นสรุปตรงที่ว่าปีนี้นาคปล่อยน้ำถึง7ตัวคือฝนตกต่อเนื่องฝนตกยาวนานแต่ตกไม่มากนะครับ ก็ไม่ได้มากเพราะฉะนั้นในเดือนตุลาผ่านปลายฤดูฝนเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเดือนมกราย่อมยังคงมีฝนตกต่อเนื่องถ้าเป็นกรณีเช่นนี้ เราต้องมาดูเหตุประการที่3แล้ว นั่นก็คือพฤติกรรมของทุเรียนที่เขาจะออกดอกได้ ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจครับว่าในช่วงพฤศจิกาธันวามกรานั้นเป็นช่วงฤดูกาลออกดอกของทุเรียนในภาคตะวันออกเราแต่ถ้า เกิดสภาวะอากาศเช่นนี้ ฝนตก ความชื้นสูง อุณหภูมิสูงแสงแดดยาวนานระดับฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ภายในต้นของทุเรียนก็จะสูงมาก ถ้าต้นสมบูรณ์ปานกลางเขาก็ต้องสร้างใบรุ่นใหม่ ถ้าต้นสมบูรณ์ต่ำก็จะต้องสร้างใบรุ่นใหม่ยกเว้นต้นที่มีความสมบูรณ์พร้อม มีสภาวะอายุใบแก่ จังหวะตรงนั้น ไม่มีการแตกใบอ่อนเขาก็จะออกดอกได้ นั่นหมายความว่า เป็นดอกรุ่นที่หนึ่ง ถ้าใบพร้อม กรณีของ คำถามต่อมาคือแล้วดูฤดูการผลิตหน้าเนี่ยกรณีสารหรือฮอร์โมนตัวแพโคบิวทาโซนมีความจำเป็นหรือไม่ผมตอบได้เลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นทุเรียนสาวหรือทุเรียนรุ่นใหม่ ย่อมมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเพื่อไปทำหน้าที่ในการลดระดับของฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid อันนี้ตอบคำถามตรงนี้เลย เพราะเหตุผลอะไรเพราะเหตุผลว่า ฝนจะต่อเนื่องฝนจะยาวนานอากาศร้อนชื้นฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid จะสูงการออกดอกจะเหมือนในรอบปีที่ผ่านมา ทีนี้เราต้องมาดูแล้วครับ ถ้าท่านเป็นผู้ที่ติดตามรายการของเราตลอด ท่านจะทราบว่าปีการผลิตนี้เนี่ยหลายท่านบอกว่ามันเป็นเพราะเอลนิโยมันเป็นเพราะความผิดปกติของดินฟ้าอากาศ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็นำเรียนว่านี่คือรอบปีการผลิตครบรอบ10ปี ถ้าเราย้อนไปในอดีตครับไม่ว่าจะเป็นเงาะเป็นมังคุดเป็นทุเรียนเนี่ยเราจะมีผลผลิตเข้าสู่ตลาดและตลาดจะตกต่ำตลาดจะล้นตลาดในช่วงพฤษภาแล้วก็มิถุนาเพราะฉะนั้นปีนี้ไม่ได้ผิดปกติอะไรในเรื่องของ ฤดูกาลผลผลิต มันเหมือนกับครบรอบ10ปี ดังนั้นเมื่อครบรอบ10ปี เขาก็จะต้องช้าออกไปคือปีสรุปว่าปีการผลิตหน้าการออกดอกการเก็บเกี่ยวก็จะช้าออกไป มันจะช้าไปอีกประมาณสัก 3-4 ปี หลังจากนั้นก็จะเริ่มเร็วขึ้นเป็นปกติจนวนรอบ10ปีผลผลิตก็จะไปดกอยู่ในเดือนเมษา นี่คือเขาเรียกว่าวงรอบนะครับที่เราเก็บสถิติข้อมูลซึ่งไม่เคยมีใครไปพูดถึง เพราะฉะนั้น ด้วยเหตุผลตรงนี้ เราก็จะต้องมากำหนดการวางแผนพฤติกรรม ในส่วนของระบบการเจริญเติบโต ของทุเรียนว่า ถ้าท่านเป็นผู้ที่ต้องการผลิตทุเรียนให้ออกดอกได้เร็ว อาจจะเป็นกลุ่มหัวธรรมชาติอาจจะเป็นกลุ่มผู้ทำสารนั่นหมายความว่าท่านจะต้องเตรียมการทุเรียนเนี่ยถ้าเขาเก็บเกี่ยวเร็วเขาก็จะพักตัวเร็วฟื้นฟูสภาพต้นได้เร็วเมื่อได้ใบครบ3ใบ เขาก็จะออกดอกได้ง่าย ถ้าได้แค่2ใบเราก็จะต้องเอาสารฮอร์โมนโตแพคโคไปช่วยเพื่อให้ใบนั้น ไม่แตกใบอ่อนในใบที่3แล้วก็เข้าสู่เวลาออกดอก แต่ถ้าในกรณีที่ เราทำแบบรุ่นธรรมชาติ นั่นหมายความว่าในจังหวะของการเปลี่ยนฤดูกาลเนี่ย หมายความว่าเดือนพฤศจิกายน ถ้าเดือนพฤศจิกายนทุเรียนของเราแตกใบอ่อนการออกดอกจะไม่เกิดขึ้น ในหลักทฤษฎี ของศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีคือ Zinc and Source Zinc คือใบอ่อน Source คือใบแก่ถ้ามีซิงค์มากดอกไม่ออกครับ อันนี้คือทฤษฎีที่1ทฤษฎีที่2ก็คือทฤษฎีจากต่างประเทศโดยท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลก็บอกว่ามันเป็นความสมดุลระหว่างฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid กับไซโตไคนิน ถ้าฮอร์โมนจิปในต้นมากก็ไม่ออกดอก เพราะมันไม่สมดุลไม่เครียด ส่วนทฤษฎีที่3ที่มีการพูดถึงกันอยู่ก็คือ CN ratio หมายความว่ามีไนโตรเจนสูงมีแป้งมีคาร์โบไฮเดรตต่ำมันก็ไม่ออกดอก ดังนั้น สิ่งที่เราจะต้องวางแผนให้ชัดเจนคือ ในเดือนพฤศจิกายน ทุเรียนต้นที่มีใบพร้อมมีความสมบูรณ์และเป็นใบแก่ ย่อมออกดอกได้ แต่ถ้าทุเรียนต้นไม่พร้อมแต่งตัวไม่ได้เตรียมตัวไม่เสร็จต้นยังไม่สมบูรณ์พอย่อมที่จะต้องสร้างใบรุ่นใหม่ เมื่อสร้างใบรุ่นใหม่การออกดอกไม่ได้ก็ต้องใช้ระยะเวลาตรงนี้ไปอีก2เดือนคือพฤศจิกาธันวาก็มาออกเดือนมกรา หรืออาจจะช้าที่สุดก็อาจจะกุมภาพันธ์ ฤดูการผลิตน่าจะเป็นเช่นนี้ครับดังที่ได้อธิบายมา ดังนั้นถ้าเราจะมาสรุปตรงนี้ในเรื่องของพื้นฐานต้น แปลงที่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อน ฟื้นต้นได้เร็วกว่าก็ย่อมมีโอกาสที่จะบำรุงต้นได้ดีพร้อมต่อการออกดอกได้เร็วกว่า นี่คือประการที่1คือต้นที่เก็บเกี่ยวเร็วฟื้นตัวเร็ว ต้นก็สมบูรณ์ก่อนหรือต้นที่มีผลผลิตน้อยในปีนี้ ก็ย่อมมีความสมบูรณ์เหลือแล้วก็พร้อมที่จะไปออกดอกในฤดูการผลิตหน้าในรุ่นแรกได้เช่นเดียวกันถ้าเขาไม่แตกใบอ่อน ส่วนกรณีที่3จากสภาวะภัยธรรมชาติร้อนแห้งแล้งการสูญเสียใบการขาดความสมดุลหรือการดูแลผลผลิตในปริมาณหนึ่ง สภาพต้นไม่พร้อม เมื่อไม่พร้อม กว่าเราจะเก็บเกี่ยวฤดูกาลคือเดือนมิถุนาก็ต้องไปพักกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาจะไปออกดอกก็มกรากุมภา คือประเด็นเรื่องนี้นะครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ผมเองนั้นได้มีโอกาสอาศัย รถเดินทางไปในหลายพื้นที่ แล้วก็สังเกตเห็นภาพที่ชัดเจนเลยครับว่า ปีการผลิตนี้ผลผลิตทุเรียนน้อยมาก น้อยไปเนี่ยไม่ใช่น้อยธรรมดานะครับน้อยไปเกือบ 50% อันนี้จากสายตาเลย แล้วเขาบอกอะไรกับเราได้เขาก็บอกให้เรารู้ได้ว่า ทุเรียนในแปลงเหล่านี้ ความสมบูรณ์ในปีการผลิตนี้ที่ผลผลิตน้อยย่อมมีใบที่สมบูรณ์ และเขาจะส่งผลดีต่อฤดูการผลิตหน้า ทุเรียนเหล่านี้ปีการผลิตหน้าก็สามารถที่จะออกดอกได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกัน นี่คือสภาพต้นที่เราจะต้องย้อนกลับไปดูในสวนของเราด้วยคือไม่ใช่ว่า ปัจจัยในทุกวันนี้สิ่งที่นำเสนอข้อมูลมาจะเป็นเชิงถ้าคุณใช้ปัจจัยตัวนี้ตัวนี้ 1 2 3 วิธีตามขั้นตอนนี้คุณจะประสบความสำเร็จผมเรียนเลยครับว่าไม่ใช่ครับ ปัจจัยมีส่วนไปสนับสนุนการเจริญเติบโตปัจจัยเหล่านั้นไปเพื่อที่จะ ไปทำให้พืชเจริญเติบโตให้เร็วขึ้นให้ดีขึ้น แต่บางครั้ง มันไม่สามารถที่จะไปบังคับพืชได้ ประเด็นหลักที่อยากจะให้เกิดเห็นภาพและเกิดความเข้าใจก็คือการเตรียมความพร้อมของต้น ท่านที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเร็ว ท่านจะต้องเร่งในการฟื้นฟูคุณภาพของใบ ให้เร็วขึ้น แล้วเราก็ไปกำหนดจุดสำคัญคือเมื่อถึงเดือนพฤศจิกายน คือปลายตุลาต้นพฤศจิกาอาจจะต้องเป็นใบเพสลาด หรือเพสลาดติดแก่หรือเป็นใบแก่ เราจะประสบความสำเร็จถ้าต้นสมบูรณ์ และเราต้องคุมใบตรงนี้ให้ได้ อาจจะด้วยเทคนิคต่างๆเราก็จะไม่ลงไปรายละเอียดกรณีที่สอง ถ้าเรามีทุเรียนที่ ต้นไม่พร้อมเราเก็บเกี่ยวผลผลิตช้า เราก็จะต้องสร้างคุณภาพของใบไปต่อให้ท่านคิดว่าคนอื่นเขาออกดอกเราต้องทำให้ออกดอกให้ได้อันนั้นไม่ใช่นะครับท่านจะต้องพยายามสร้างคุณภาพใบต่อไป เขาออกดอกก็ปล่อยเขาไป เราก็สร้างคุณภาพใบให้พร้อมให้เต็มที่เพื่อที่จะให้ใบชุดนี้ เป็นใบที่มีความสมบูรณ์พร้อม แล้วก็จะไปออกดอก อยู่ในเดือน ธันวาเดือนมกราหรือเดือนกุมภาแล้วแต่สภาพต้น เรามีเทคนิคอยู่เรื่องหนึ่งที่ฝากไว้แล้วว่า กรณีพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการที่จะ ทำให้เกิดการสมดุลกันในระหว่าง ใบแก่ ไม่ให้แตกใบอ่อนง่าย กรณีของเวลาทำสารในฤดูการผลิตหน้าเนี่ย เนื่องจากฝนตกช้า คือฝนหยุดช้า เพราะฉะนั้นกระบวนการทำสารหรือการให้ฮอร์โมนตัวแพคโควิทาโซนก็จะต้องไปอยู่เดือนสิงหา ในการทำสาร 100% เดือนกันยาทำสาร 50% เดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกาก็จะให้สาร 30% อันนี้คือกรณีข้อมูล ในฤดูกาลหน้าเป็นเดือนแห่งการให้สารเพราะอะไรถ้าเราให้สารเร็ว สารมีอายุแค่40วัน45วันหรือ60วันสารหมดอายุเขาก็จะแตกใบอ่อนใหม่ก็จะเกิดความผิดพลาดการให้สารเร็วเกินไปในปีการผลิตหน้าย่อมอาจจะเกิดความเสียหาย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสภาวะการแตกใบอ่อนแล้วเรามีการให้สารคือฮอร์โมนตัวแพคโควิทาโซนช้า ให้ช้าในปริมาณที่ต่ำ เราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่า ส่วนในกรณีที่ท่านไม่ประสงค์หรือไม่ต้องการที่จะใช้ใน ส่วนของสารหรือฮอร์โมนตัวแพคโควิทาโซน เราก็ใช้กลุ่มปัจจัย ไปใช้เพื่อการทำให้ใบมีคุณภาพทำให้ใบแก่ใบแข็งแรงใบสมบูรณ์มีการตั้งชันของยอดคือใบแก่เร็วไม่ต้องสร้างใบมากแทนที่จะสร้าง7ก็ให้เหลือ5ใบครับ ด้วยเทคนิคอันนี้คือปัจจัยส่วนอีกเทคนิคหนึ่งคือการเลี้ยงไว้ซึ่ง ใบภายในทรงพุ่มคือแขนง แขนงจะเป็นตัวช่วยได้อย่างดีที่สุดในการ ป้องกันการแตกใบอ่อนในช่วงปลายฤดูกับเป็นตัวที่จะดึงพลังงานจากใบที่ผลิตกลับที่มาที่ท้องกิ่ง บางท่านอาจจะถามว่าเอา แล้ว ทำไมส่วนใหญ่คนแนะนำให้ตัดออก ก็แล้วแต่ครับอันนั้นเป็นคำแนะนำที่ถูกต้องแต่ไม่ใช่ตอนนี้ครับมันเป็นหลังเก็บเกี่ยวนู่น ถามประโยชน์จริงๆว่าระหว่างการไว้ซึ่งแขนงภายใน ในช่วงใบสุดท้ายปลายฤดูกับตัดแต่งให้หมด ในมุมมองของหมอทุเรียนคิดว่าวิธีไหนดีที่สุด เลี้ยงไว้ซึ่งแขนงครับ เรารอจนแขนงแก่ ทุเรียนจะออกดอกได้เลยและออกดอกในปริมาณที่มากทีนี้มันก็มีประเด็นหนึ่งว่ากรณีที่อาจจะมีกระโดงมีอาจจะแขนงจำนวนมากอันนี้เราตัดได้ครับกระโดงนั้นเราตัดได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าในแขนงภายในกิ่งเนี่ย มันมีทั้งหมดกิ่งแบ่ง3ส่วนเราจะตัดเฉพาะใกล้ลำต้นไปสัก1ส่วนเหลือไว้2ส่วน อันนี้จะช่วยได้อย่างดีทีเดียว ป้องกันเกิดสภาวะฟิกฝันฝนไม่ยอมหยุดฝนยังตกต่อเนื่องอากาศร้อนความชื้นสูงระดับฮอร์โมนจิบสูง ทุเรียนเราจะไม่แตกใบอ่อนเพราะอะไรเพราะตัวแขนงเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวที่ดึงพลังงานไว้ ป้องกันการแตกใบอ่อนแล้วก็เป็นส่วนที่เราสามารถจะพ่นปัจจัยในการสะสมความสมบูรณ์ไปที่แขนงแล้วเขาก็ผ่านกระบวนการผลิตเป็นพลังงานแล้วก็ส่งไว้ในท้องกิ่งในตำแหน่งตรงนั้น นี่คือ แนวทางอีกแนวทางหนึ่งสำหรับกรณีทำทุเรียนแบบธรรมชาติแล้วก็ไม่ให้ ประสบความเสียหาย สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ